สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ โอ้ นี่ฮะ ช่างทำงานมา 15 วัน เพิ่งเจอกันวันนี้แหละครับเนี่ย วันไหนผมไม่อยู่ช่างก็อยู่ วันนี้เพิ่งเจอกันครับ อันนี้ช่างปลังครับ ช่างบ้านโนนแดงครับนะ ช่างเคาะพ่นสีของพวกเราเลยครับเนี่ย นี่ครับ มาดูความคืบหน้าการทำงานของพวกเราครับ นี่ฮะ เก็บทุกรายละเอียดครับผม
มาคุยกันแล้ว
ไปไหนมา เอาอะไรนะ หรือเพิ่งมา
อะไรก็เอามา
อ๋อ ทุกวันนี้หายากครับ ช่างเคาะพ่นสีครับ ที่มีฝีมือเนาะ ส่วนมากก็ตายกันหมดแล้วครับ กินเหล้าเยอะ <laughs> รุ่นเพื่อนผมนี่ตายเกือบหมดแล้ว ที่เป็นช่างกัน ยังเหลือช่างปังครับ ที่ยังอยู่ได้ครับ ยังพออยู่ได้เนี่ย อยู่อีกนานป่ะ <laughs> ถือว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เรียกว่าฝีมือเนาะ งานฝีมือ ส่วนมากเด็กน้อยก็ไม่ค่อยมีใครฝึกหัดตอนนี้ฮะ มีน้อยๆ มากครับที่ทำเป็นเรื่องของการเคาะ ฮะ ทั้งเคาะทั้งพ่นเลยเนาะ อันนี้คือเคาะปะผุทุกอย่างครับ เหมือนสร้างใหม่เลย อยากให้ช่างบ้านเราครับได้ทำงานให้เนาะ ได้ดูแลด้วยกันไป หายากมากครับทุกวันช่างที่ทำงานมีศักยภาพมีฝีมือครับเนาะ นี่ฮะ ด้านหน้าก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้รอกระจกก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ รอแต่เรื่องของกันชนใช่ไหม กันชนกับหน้ากากครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟท้ายครับ ก็จะประกอบลองดูก่อนครับ แล้วก็จะได้ทำสีครับเนี่ย ประตูด้านนี้ก็เรียบร้อยแล้ว น่าจะเหลือไม่เยอะแล้วครับ น่าจะประกอบวันนี้ก็น่าจะรู้เรื่องแล้วว่าประมาณไหน นี่ฮะ วันนี้เรามาอัปเดตหน้างานของเรา โอ้โห นี่ฮะ ด้านในเรียบร้อยแล้วครับ จากวันนั้นครับที่ว่าผุหมดแล้ว รื้อออกมาหมดเลย นี่ฮะ แผ่นซิงค์ครับ เอามาแปะใหม่ครับ นี่ฮะ แผ่นซิงค์ครับที่ซื้อมาแล้วก็เอามาทำใหม่ปูใหม่ครับ ตรงไหนผุตัดออกมาใหม่หมดครับนี่ฮะ ก็เรียกว่าทำทั้งหัวแล้วครับ สวยงามแล้วครับทีนี้เนาะ น่าจะเสร็จเนี่ย ด้านนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ด้านขวาครับ ตรงนั้นประตูตรงนี้คือย่นเข้าไปครึ่งนี่ครับเนาะ ช่างก็ดัดออกมาเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวให้มาดูด้านซ้ายครับ โอ้ ด้านซ้ายก็เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย เพื่อ FC ท่านใดครับ เห็น YouTube ของพวกเราครับ ต้องการหาช่างครับที่รับเหมาหน้างานได้เลยครับเนาะ ขอแต่เรามีเครื่องมือให้เขาครับ ทำหน้างานได้เลยเนาะ นี่ฮะ เราจะได้เห็นงานด้วยครับ ไม่แน่นะครับ บางทีเราเอาเข้าอู่มันก็ไม่ได้เห็นเนาะ บางทีเขาลักไก่เราก็มี เราพูดตรงๆครับเนาะ เราเป็นผู้ประกอบการเหมือนกัน บางทีงานทำละเอียดไม่ละเอียดก็ไม่เห็นเนาะ เร็ว เรียกข้าวอยู่หน้าบ้าน หน้ารถ หน้ารถ เออ หน้ารถ มาหาใคร ฮะ พวกเราเลยเลือกที่จะมาทำที่โรงงานของเรา แล้วก็เรามีช่างของเราเองนะครับเนาะ เรามั่นใจครับ แล้วก็ไว้ใจฝีมือเนี่ย ละเอียดมากครับ เก็บทุกช็อตครับ แล้วก็ไม่ว่ากันครับ บางทีเราไปอยู่ที่อู่เขาทำยังไงก็ได้ ประกอบเสร็จแล้วก็คือจบครับ บางทีมันเรามองไม่เห็นเนาะ เราก็อยากสวยงามครับ ทำแล้วก็ให้มันจบแล้วก็ได้ราคา ได้สมราคาที่เราทำงานเนาะ แข็งแรงครับ มีคุณภาพด้วย ยังอนาคตอีกไกลครับเนาะ อีกไกลไหม หรือว่าจะอยู่ยาว อยากอยู่นานเลย ยังอยู่นานเนาะ แต่อยู่นานก็อนาคตไกลครับ
กำลังปั้นอยู่นะ ปั้น
ใช่ไหม มีปั๊มใคร
โอ้ ปั้นมา
เออ เรียนรู้นะเว้ย อย่าดื้อ อันนี้ก็เป็นหลานครับ ไม่เจอกันครับ เจอกันตอนตัวเล็กๆครับ วันนั้นเจอไม่รู้ว่าเป็นใครเลยเนาะ จริงๆถ้าเจอที่เมืองที่อะไร ทำนิสัยไม่ดีโดนตบปากแน่นอนครับเนี่ย เพราะไม่รู้ว่าเป็นหลานตัวเองเนาะ ไม่รู้จริงๆแล้วนั้นน่ะ ไม่ได้ว่าจวนเจ้าตัวเอง แล้วไม่รู้ว่าถามว่าใครเนี่ย ไอ้จิ๊บบอกว่า เอ้า ลูกความฉา เอ้า หลานก็ต้องไม่รู้เนาะ เนี่ย พวกเราก็มาอยู่กับช่างครับ วันนี้อยู่กับช่างปะผุพ่นสีครับ กับเจ้าสุรัตน์ค้าข้าวเบอร์ 22 คันนี้ครับ นี่ฮะ ไก่สำเร็จลุล่วงแล้ว สวยงามแล้ว เราจะอัปเดตหน้างานทุกๆวันครับ วันไหนที่ช่างมาจะอัปเดตครับ เพราะว่าเมื่อวานจะอัปเดตก็ช่างหายครับ ไม่รู้หายไปไหนเนาะ ก็เลยได้มาวันนี้เจอแล้วก็มาถ่าย YouTube ให้ก่อนเนาะ เราก็จะรีวิวเรื่องของรถเราไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็อยู่ที่โรงงานกัน ยังไม่ได้ออกไปทำงานนอกพื้นที่ครับ FC ท่านใดหรือผู้ใดที่ท่านใดที่เข้ามาชม YouTube ของพวกเราครับ นี่ฮะ อยากให้เห็นฝีมือของช่างด้วยครับเนาะ อยากจะพรีเซนต์ช่างเราด้วย เพราะว่างาน 10 ล้อ งานปิกอัพ 6 ลง 6 ล้อครับ ปะผุพ่นสีได้ทุกอย่างครับ อนาคตโรงงานของเราก็จะน่าจะนี่แหละครับ ไม่แน่เนาะ อาจจะเป็นสถานที่ประกอบรถขาย ใครจะไปรู้ เรามีช่างแล้ว เรามีเครื่องมือแล้ว มีช่างแล้ว ช่างจะได้งานทำตลอด สบายๆ ครับเนาะ หาซื้อรถมือสองมาทำครับ ปะผุพ่นสีให้เรียบร้อย เก็บงานแล้วก็ขาย ผมว่าเป็นธุรกิจที่น่าจะไปได้ครับ และช่างก็มีงานทำตลอดครับ มีเงินใช้เนาะ มีงานทำ มีเงินใช้ตลอด เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ครับ เราก็ต้องหาวิธีนี้ครับ จะอยู่ร่วมกันเนาะ เป็นบ้านเดียวกัน ก็ต้องติดตามผลงาน รอดูผลงานเราครับ ว่าจะออกมารูปไหนครับ กับวันนั้นที่เราให้ดูวันแรกที่ช่างได้มาดูเรื่องของหัวรถที่มีปัญหาวันนั้นครับเนาะ ที่บุบที่เบี้ยว อย่างเงี้ยยังดูไม่สะอาดครับ ยังดูไม่สะอาดตา แต่ถ้าประกอบเสร็จพ่นสีก็น่าจะดูสวยงามเช่นเดิมเนาะ เราเอาสีอะไร สีเขียวเลยบ่ เขียวหลักเลยเนาะ เขียวแป๊ดเลยนะ ไอ้เขียวนั่นเขียวไอ้
แล้วปักเอาไปเขียวเนาะ เขียวจะเอาไปคือเอารถเนาะ นับโอ้เขียวเลย
บ่ เออ แล้วแต่มันไง แล้วแต่เขาให้ทำไงก็เอา เขียวแบบเงาๆ นะมัน
เงาๆ เนาะ
เออ เอาแบบเงาๆ เงาๆ หน่อย คันนี้ของเราก็จะทำเป็นสีเขียวทั้งหมดครับ ไม่ทำลายแล้ว เอาเป็นเขียวทั้งหมดเลย เขียวทั้งหัวนี่เลยฮะ ก็รอติดตามผลงานของพวกเราครับเนาะ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้อยู่ที่หน้างานที่โรงงานของเราครับ ทีมงานช่างเคาะพ่นสีครับ ตอนนี้กำลังเคาะอยู่ครับ นี่ เก็บรายละเอียดมากๆ เลยครับ ดูฮะ ทุกช็อตครับ ไม่ปล่อยครับผม นี่อย่างนี้มันต้องอย่างนี้ฮะ
เถ้าแก่อยู่เนาะ
เถ้าแก่อยู่ อันนี้ก็พูดตรงไปเว้ย นี่ฮะ เถ้าแก่อยู่ก็เอาให้ทุกช็อตครับ พวกเรามี โรงงานเรามีเครื่องมือทุกอย่างครับ เครื่องตัด เครื่องเจีย เครื่องเชื่อมครับ แล้วก็มีถังแก๊สที่ใช้ทำการเพาะพ่นนะครับเนาะ ทำเคาะ ทำปะผุพ่นสีเรามีเรียบร้อยแล้ว เราแค่หารถมาให้ช่างทำแล้วก็ลงขาย YouTube ครับ โอ้ น่าจะไปได้ดีมากๆ เลย ช่างสีเราก็มีแล้ว เครื่องมือเราพร้อมครับอยู่นี่ เปิดอู่ได้สบายๆ เลยเนาะ ทุกวันเปิดอู่ไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างถนนข้างทางครับ ลง YouTube เอาครับ เรามีฝีมือสักอย่างเนาะ FC เราเยอะครับ ผู้ชมเราเยอะ เผื่อท่านใดที่ชื่นชอบฝีมือของช่างปลังหรือทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ก็นี่ฮะ เรารับงานครับ ต่อไปอาจจะลง YouTube ไปช่างปลังโด่งดังครับ กับทีมงานของพวกเราเนี่ยฮะ อีกทีมงานหนึ่งของพวกเราครับ ทีมงานของเราทำทุกอย่างครับ ได้ข่าวว่าช่วงนี้รถที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนี่คือรถนำเข้าแพงขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าราคาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ ไม่ใช่ว่ายิ่งนานยิ่งถูกครับ ได้ดู YouTube ฟังที่อื่นเขาลงครับว่าล็อตใหม่ของรถที่นำเข้าจะแพงขึ้นนะ ทีนี้วงการปะผุพ่นสีก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมเนาะ แต่ก่อนส่วนมากก็ถ้าเละก็ยกหัวทิ้งเลย ยกหัวแล้วก็ยกหัวออกแล้วก็เปลี่ยนหัวใหม่ครับ แต่ผมเลือกที่จะปะผุพ่นสีครับ ทำใหม่ดีกว่า ทีมงานจะได้งานทำด้วยเนาะ เราจะได้เห็นฝีมือทีมงานด้วย เผื่อโอกาสหน้าเราอยู่ในวงการของรถบรรทุก รถ 10 ล้อ รถพ่วง หรือรถแมคโคร เราสามารถที่จะทำงานตรงนี้ได้เนาะ ของเรารถเก่าก็พ่นสีใหม่เนาะ อย่างรถแมคโครถ้าเก่าก็ทำพ่นสีใหม่ ไม่แน่ครับนะ อาจจะซื้อรถมือสอง รถแมคโครมือสองมาให้ช่างทำพ่นสี ปะผุพ่นสีแล้วก็ขาย โอ้ โปรเจกต์เยอะครับเนาะ ขอดูฝีมือรอบนี้ก่อน เนี่ยดูฝีมือรอบนี้ด้วย ให้ FC เราได้ชมรอบนี้ก่อนว่า ผลงานของช่างนี่จะเนี้ยบขนาดไหนนะ อย่าให้โฆษณาเยอะ อย่าให้เสียชื่อเลย นี่ออก YouTube คนดูเป็นแสนนะ ไม่ธรรมดา เราต้องเนาะ ลองรักษามาตรฐานของพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ก็มีแผนจะทำหลายๆ อย่างครับ อาจจะต้องซื้อแมคโครมาทำสี ทำเครื่อง เช็คเครื่องครับ พวกเรามีทีมช่างครับ ช่างปลั๊กครับเนาะ มีทุกอย่างครับ ทำรถแมคโคร รถ 10 ล้อขาย โอ้ พูดไปน่าจะคือครับเนาะ คือแน่ๆ เลยครับเนาะ ทำสี ก็มึงก็ฝึกมึงดิ้งวัวตัวนี้ เคยวัวเด้ ฮะ มึงเคยวัววิอันเอง เออ ก็แน่นะ มาอยู่ด้วยกันนี่แหละ จะไปไหน มึงจะไปไหน เออ เราไปกูทุ่งแน่ แล้ววิแน่ อันกูลังให้เรียบสูงเรียบสี ทำสีทำอะไร กูละช่างปลังกับเบิ้ลเอ้ยเนี่ย ลิ้นลุงพงเนี่ยนั่น เนี่ยเราพูดภาษาสวยเมื่อกี้เนาะ ให้อันนี้ก็หลานก็ให้มาดูแลช่วยกัน แล้วก็ให้มาอยู่กับทีมช่างครับ ฝึกเอากับช่างนะฮะ ช่างปังอายุยังน้อยครับ ถือว่าแต่ว่าเป็นระดับช่างใหญ่ครับ ปรมาจารย์สามารถที่จะเนรมิตคันที่บุบๆ เบี้ยวๆ ผุๆ พังๆ เป็นรถใหม่ได้เลยฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ทักษะของคนเนาะ ความอดทนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน การทำงานช่าง การทำเคาะพ่นสีต้องละเอียดอ่อนมากครับเนาะ ทำแบบนุ่มนวลจริงๆ ฮะ แล้วก็ละเอียดอ่อนครับ มีทักษะแล้วก็มีใจรักเรื่องนี้ครับ ถึงจะอยู่ได้เนาะ พวกเราวันนี้ก็มารีวิวเรื่องของการความคืบหน้าของเจ้าสุรัตน์ค้าข้าวเบอร์ 22 ครับ แล้วก็พรีเซนต์ผลงานของช่างปลังกันเนาะ อยากให้เห็นให้ดูไปเรื่อยๆ ว่าความคืบหน้าของการทำงานของเราไปถึงไหนกันบ้างเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ